สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดียามเย็นนะคะ วันนี้เราพามาอยู่ที่ เดี๋ยว ซอยเบียว หมู่บ้านรักไทยนะคะ ทุกคน ก็วันนี้เราอยู่ที่นี่นะ นี่ข้างหลังจะเป็นบรรยากาศแบบนี้เลย ตอนนี้ประมาณ5 โมงกว่าๆนะคะ บรรยากาศแบบนี้แบบอากาศกำลังดี นะคะ ไม่ได้หนาวนะ ว่าตอนนี้มันตอนเย็นนะ ไม่ได้หนาวนะคะ แล้วก็ ไม่ได้ร้อนเย็นๆ นี่แบบนี้เลยนะคะ นี่บรรยากาศตรงนี้เป็นของรีสอร์ทบ้านนงนุชรีสอร์ทนะคะ ทุกคนตรงนี้จะเป็นของนงนุชรีสอร์ทนะ เดี๋ยวเราจะให้ดูด้านหน้านะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะพามาทานอาหารเช้านะคะ ที่นงนุชรีสอร์ทนะนงนุชรีสอร์ทเนี่ยเขามีอะไรนะเนี่ย จักรยานไฟฟ้านะคะ นี่150 บาทนะคะ ชั่วโมงหนึ่ง นะแล้วก็ มีมอเตอร์ไซค์ด้วยนะ ให้เช่าขับรอบๆไป มอเตอร์ไซค์ก็200 บาทนะคะ ชั่วโมง นี่ประมาณนี้เลย นะที่นงนุชรีสอร์ทแบบนี้ค่ะ อ่ะนี่เป็นบริเวณที่รับประทานอาหารเช้าของนงนุชรีสอร์ทนะคะ ก็จะเห็นวิวแบบประมาณนี้ แล้วก็ส่วนอาหารเช้า เดี๋ยวเราให้ดูนะคะว่ามีอะไรบ้าง นะ มีไข่ลวก สลัด ค่ะ อันนี้อะไรเอ่ย อันนี้เป็นผักสลัดนะคะ แล้วก็ส่วนอันนี้ก็ผักสลัดเหมือนกัน นะคะ อันนี้เป็นไข่ลวกแน่เลย ก็จะมีตัวนี้ แล้วก็ ข้าวต้ม อันนี้อะไรเอ่ย อันนี้เป็นหมี่ผัดนะคะ ส่วนตัวนี้เป็นข้าวผัดนะคะ อันนี้เป็นของชานงนุชรีสอร์ทนะ อันนี้จะเป็นผลไม้ค่ะ แตงโมนะ แล้วก็ส่วนตรงนี้จะเป็นพวกเครื่องดื่มนะคะ นี่ ชากาแฟโอวัลตินอะไรก็เลือกเอานะคะ แล้วก็น้ำส้ม แล้วก็มีกาแฟแบบนี้ ขนมปังนะคะ โอเค เดี๋ยวเรา เลือกก่อนว่าเราจะกินอะไรดีเนาะ และเราก็ได้อาหารเช้านะคะ ของนงนุชรีสอร์ทมาแล้วนี่แบบนี้นะคะทุกคน พร้อมชมวิว ล่องเรือแบบนี้เลยนะคะข้าวต้มอร่อยเติมไหม โอเคข้าวต้มอร่อยเดี๋ยวต้องเติมแล้ว ทุกคนพา กินอาหารเช้าแล้วก็เราก็ได้นั่งชมเรือแบบนี้โอ้โหมัน feel มากเลยนะคะ ทุกคนนะคะอาหารเช้าที่ นงนุชรีสอร์ทนะคะเขาบอกว่าอร่อยนะ นี่คือเวลาอาหารเช้าของนงนุชรีสอร์ทนะคะนี่ประมาณนี้ หรือว่าใครที่ต้องการจะกินไข่กระทะก็บอกเขาได้นะคะไข่กระทะ50 บาท นอกเหนือจากอาหารเช้าของเขานะคะ อิ่มอาหารเช้าเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน ก็เดี๋ยวเราเดินไป ห้องพักขนกระเป๋านะคะกลับ นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะไปที่ไหนต่อยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะทุกคน ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราในการทำคลิปหน้าต่อๆไปนะคะ ขอบคุณค่ะ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย